แม่เพ็ญไม่อยากจะพูดถึงค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญก็อยากจะมาแบ่งปัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC ทุกคนค่ะ เป็นทักทายจากนอร์เวย์นะคะ คือพักหลังนี้แม่เพ็ญก็ แป๊บหนึ่งค่ะ คือพักหลังนี้แม่เพ็ญได้ทำคลิปสั้น ส่งทางช่องแม่เพ็ญนอร์เวย์1กับแม่เพ็ญนอร์เวย์2นะคะแม่เพ็ญก็ได้ทำคลิปสั้น คลิปยาวก็ไม่ค่อยจะมีอะไรลงมากมาย ก็จะมีคลิปนี้ค่ะที่แม่เพ็ญจะลงคลิปส่วนมากก็จะเป็นคลิปส่วนตัว แม่เพ็ญได้ทำคลิปข่าวลงช่องแม่เพ็ญนอร์เวย์1กับช่องแม่เพ็ญนอร์เวย์2แล้วมีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้ชิดกับประเทศไทย ไม่ คือไม่เยอะไป ดูไปด้วยร้องไห้ไปด้วยแม่เพ็ญไม่อยากจะพูดถึงค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญก็อยากจะมาแบ่งปันขอโทษทีคือไม่อยากจะพูดถึงอะค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามาแบ่งปันแล้วก็มาให้กำลังใจนายทหารทุกคน แล้วก็ครอบครัวของนายทหารทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่เพ็ญก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ขอโทษทีนะคะ มันเป็นเรื่องเศร้าสำหรับคนไทยทุกคน ถึงแม่เพ็ญจะอยู่ต่างประเทศ แต่แม่เพ็ญก็ยังเป็นคนไทยเต็ม 100% สนับสนุนทุกคนที่ประเทศไทย ทั้งทหารผู้จากไป และยังมีชีวิตอยู่ และยังอยู่ที่ชายแดนไทย แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคน ทุกคนที่เสียลูกหลานไปที่ชายแดนนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกคน ทุกคนที่อยู่เมืองไทย ทั้งอพยพและไม่อพยพแม่เพ็ญคิดว่าทุกคนที่เมืองไทยตอนนี้ เสียใจด้วยกันทั้งนั้น แม่เพ็ญอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ปลอดภัยดีทุกอย่าง แม่เพ็ญไม่ค่อยได้ติดตามข่าวอะไรมากมาย แต่ข่าวสงคราม แม่เพ็ญก็ติดตามส่วนหนึ่ง ความจริงจะออกมาพูดนานแล้ว แต่ว่าแม่เพ็ญพูดไม่ได้ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ พูดไม่ได้ คือความรู้สึกมันแรงนะคะ ดูข่าวไปด้วย ร้องไห้ไปด้วย แล้วตอนมาพูดกับเพื่อนๆ นี้แม่เพ็ญก็คืออดไม่ได้ ถ้าไม่พูดตอนนี้ ก็ไม่รู้จะพูดตอนไหน แม่เพ็ญก็ออกมาส่งกำลังใจค่ะ ส่งกำลังใจตอนนี้ แม่เพ็ญอยู่ที่ประเทศไทยก็ไม่กี่ปีนะคะ ก็เติบโตที่ประเทศไทย แต่ชีวิตส่วนมากจะมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ซะมากกว่า แต่แม่เพ็ญเกิดที่นู่น และเป็นคนที่นู่น คนไทย 100% สมัยเป็นเด็กๆ นะคะ เคยฝันว่าจะเป็นทหาร แล้วพอมาเห็นข่าว ตอนที่ทหารไทยต่อสู้หนัก ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา แม่เพ็ญมีความรู้สึกตื้นตันใจ แล้วก็เศร้าใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ เคยคิดนะคะ ว่าตัวเองจะออกไปรบเพื่อชาติ <laughs> สมัยเป็นเด็กไงคะ เคยแต่งตัวเป็นทหารนะคะ <laughs> ตอนเป็นเด็กวัยรุ่น ทั้งๆ ที่เองก็เป็นผู้หญิง เคยเล่นว่าเป็นทหารด้วย แล้วก็เคยอยากจะสมัครไปเป็นทหาร ตัวเองมีความภูมิใจว่าถ้าเกิดว่าตัวเองตายไปในสนามรบ ก็จะเป็นเกียรติเป็นอย่างมาก แล้วก็จะภูมิใจ แต่ทุกวันนี้นะคะ แม่เพ็ญมาเห็นข่าวที่ออกมาเป็นความจริง นั่นเป็นเพียงความฝัน แต่วันนี้เป็นความจริง ที่มันทารุณมากๆ เลยค่ะ ทารุณจิตใจคนไทย แล้วก็พ่อแม่ ผู้เสียลูกหลานที่เป็นทหารไป มันเจ็บปวดนะคะ แต่แม่เพ็ญก็ฟังค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญลงคลิปไปก็ต้องติดตาม ถ้าไม่ติดตามก็ไม่รู้เรื่อง จะให้รู้เรื่องโดยทั้งหมดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็พยายามติดตามข่าวสารนะคะ ข่าวสารนี่เยอะมากเลยทั่วโลก แต่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเดือด แม่เพ็ญร้องไห้ช่วงดูข่าวน้ำท่วมทางใต้ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมาแล้ว พอน้ำท่วมวิกฤตยังไม่ผ่านพ้น สงครามก็เริ่มดุเดือดหนักยิ่งกว่าเก่า หนักยิ่งกว่าช่วงก่อนน้ำท่วม เพราะว่าสงครามมันมีก่อนน้ำท่วม น้ำท่วมเสร็จพอน้ำลดสงครามหนักยิ่งกว่าเก่า แม่เพ็ญก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอฟังข่าวเขาก็บอกว่าสงครามการเมือง สงครามการเมือง มันมีเศรษฐกิจอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า อันนี้แม่เพ็ญก็ไม่รู้ แม่เพ็ญก็ได้ยินแต่เขาว่ากันทางข่าว คุยกันทางข่าว คือนักข่าวคุยกันนะคะ หรือว่าคนทางข่าวคุยกัน อันนี้แม่เพ็ญติดตามเขาไม่ทันนะคะ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องประเทศไทย สังคมกว้างๆ แต่ที่แน่ๆก็คือแม่เพ็ญขอแสดงความเสียใจ กับพ่อแม่พี่น้องที่เสียลูกหลาน ที่ชายแดนระหว่างสู้รบเพื่อที่จะเอาจุดสำคัญสำคัญที่เราได้เคยเสียไปนะคะ กลับคืนมา และตอนนี้ก็ได้กลับคืนมา ถึงว่ายังไม่หมด แต่ก็ได้คืนมาเป็นส่วนมากเลยค่ะ หลายจุดสำคัญสำคัญ แม่เพ็ญก็จะติดตามข่าวต่อไปเท่าที่ติดตามได้นะคะ แม่เพ็ญไม่ได้หลับไม่ได้นอน นอนดึก ติดตามข่าวบ้าง ทำคลิปบ้าง ดูไปก็ร้องไห้ไป สะเทือนใจ กับการที่ได้เห็นได้ฟัง แม่เพ็ญก็มาแบ่งปันสถานการณ์นะคะ ว่าแม่เพ็ญออกมาขอแสดงความเสียใจกับคนทั้งประเทศ ในหลายๆตำแหน่งนะคะ ทั้งผู้อพยพไม่อพยพ ผู้ที่เสียชีวิตและครอบครัว ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ผู้สนับสนุน ผู้ให้กำลังใจ ทหารไทยและครอบครัว และคนไทย ทั่วประเทศทั้งผู้อพยพก็ดี แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศ ทุกคนด้วยให้กำลังใจเขาด้วย เพราะว่าเขาก็เสียใจเหมือนกัน เมื่อได้ยินข่าวนี้ เขาก็ย่อมเสียใจ เพราะว่าเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกัน แม่เพ็ญไม่ได้อยู่ประเทศไทยแม่เพ็ญก็ยังเสียใจเลย เพราะว่าแม่เพ็ญก็รักประเทศ แม่เพ็ญขอแสดงความคิดเห็นแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ให้กำลังใจทหารไทยและญาติโยมทุกคนที่อยู่เมืองไทยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทหารไทยและแผ่นดินไทยทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ สู้ต่อไปค่ะ จนกว่ามันจะหยุดยิง เพราะว่าเราส่งได้แค่กำลังใจ แม่เพ็ญก็ขอส่งกำลังใจแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทหารไทยทุกคนปลอดภัย ทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอให้โชคดีและปลอดภัย แคล้วคลาด บุญรักษาพระคุ้มครอง คนไทยทุกคนทั่วประเทศ สาธุค่ะ